ส่วนสววันชัยวันนี้นะคะบอกว่าจวกก้าวไกลขับหมออ๋องคือนิติกรรมอำพราง วันชัยเนี่ยนะคะพูดเลย นะบอกว่าการที่หมออ๋องเนี่ย ถูกก้าวไกลขับออกจากสมาชิกพรรค เป็นนิติกรรมอำพรางใครๆก็รู้ อยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำทีเป็นไล่ออก ซึ่งอันนี้ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้พูดเอง แต่เรื่องนี้เราดักคอเขาเอาไว้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เป็นจริงๆเรายังคิดว่าเราจะคิดผิด เพราะว่าเขาก็น่าจะมีพรรคเขาน่าจะมีอะไรที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหนะคะเป็นไปตามราคาคุยแต่มันไม่ใช่ไง นะคะ วันชัยบอกว่า นะคะ การที่ นะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเนี่ย นะถูกขับออกจากพรรคเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภา เพราะเห็นว่าทำหน้าที่ได้ดีกว่า เรื่องการทำหน้าที่ได้ดีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มาตรฐานของพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลเคยไปตำหนิทั้งสังคมและพรรคการเมืองสวเองก็ถูกด่าถูกไล่ล่ามาแล้ว นะ ถูกล่าแม่มดนะคะสวหลายคนก็ถูกตามไปที่บ้านอะไรนู่นนี่นั่นอย่างที่เราได้เห็นข่าว เพราะว่าไม่โหวตให้เขา ทีนี้เมื่อถึงเวลาอยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำอะไรที่ไม่ต่างจากคนอื่น ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเคยโจมตีคนอื่นแต่ตัวเองกลับทำในเรื่องที่เหมือนกับกล่าวหาคนอื่น เพราะพฤติกรรมที่ทำเนี่ยถือเป็นนิติกรรมอำพรางซึ่งใครๆก็รู้อยู่ ว่ามันเหมือนของหลอกๆที่ไม่ใช่ของจริง เพราะความจริงแล้วเนี่ยในอดีตพรรคการเมืองของตัวเองซึ่งเคยมีสสไปทำกิจกรรมกับพรรคอื่น หรือไม่ได้อยู่กับพรรคก็ไม่เห็นมีใครไล่ออก แต่พอมาคราวนี้อยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำทีเป็นไล่ออก ซึ่งถ้าถามว่าสังคมเขารู้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าสังคมรู้และใครๆก็รู้ แบบนี้จึงเห็นว่ามาตรฐานของพรรคการเมืองแบบนี้ไม่ควรทำ เรียนบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะฮะมาตรฐานเนี่ยมันต่ำลง นะคะ ส่วนที่พรรคก้าวไกลยืนยันว่าทำตามกฎหมายเพราะ รัฐธรรมนูญบังคับไว้ วันชัยบอกว่าแม้ว่าหลายเรื่องไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าควรต้องดูถึงความถูกต้อง จริยธรรมคุณธรรมความเหมาะสมความเหมาะควร แล้วตัวเองเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศถึงมาตรฐานทางการเมืองสูงกว่าคนอื่น ต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนประเทศเนี่ยเอาอะไรเปลี่ยน อันนี้ฉันพูดเองนะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยทำแบบนี้แล้วตัวเองควรทำเป็นเรื่องที่ สมควรเหรอ ไม่อย่างนั้นในสภาและนอกสภาจะกล่าวหาได้ว่าพรรคนี้เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคการเมืองอื่น เวลาอยากได้อำนาจอยากได้ตำแหน่งอะไรอะไรก็อ้างได้ที่สำคัญเลยนะคะบรรดาด้อมเขาที่มาด่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาชื่นชม ชื่นชมกันมากชื่นชมจนดิฉันรู้สึกว่าขนลุกอะค่ะ เฮ้ยมันเป็นกันขนาดนี้เลยเหรอ นะคะไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นไปแล้ว นะคะทีนี้พอมาถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบียร์เรื่องเหล้าสุราก้าวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ นะดิฉันบอกว่าเรื่องพวกนี้เพื่อไทยเขาเคยทำมาแล้วในสมัยพรรคไทยรักไทย ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยวันนี้อุ้งอิงเนี่ยนะคะไปเปิดงาน OTOP Mid Year 2023 เนี่ย ใส่ผ้าไทยไปแล้วก็เป็นผ้าไทยที่ตอนคุณอุ้งอิงเขาลงพื้นที่เนี่ยมีชาวบ้านให้มาเขาก็เอาไปตัด เผอิญเขาท้องยังไม่ได้ใส่เพิ่งจะหยิบขึ้นมาใส่ นะคะ ก็ในงานแสดงสินค้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าดิฉันว่างๆว่าจะไปดูซะหน่อยนะคะ ก็คือในงาน OTOP เนี่ยเขาก็จะอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาของคนไทยรุ่นสู่รุ่นนะคะแล้วก็มันมีนิทรรศการเส้นไหมได้ชมศิลปินโอท็อปสาธิตการทอผ้าด้วย บรรยากาศก็เหมือนกับมหกรรมโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์สมัยที่ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยไปกับคุณพ่อแล้วก็ทีมงาน นะคะ ส่วนในด้านของพรรค รวมไทยสร้างชาติ นะคะ ก็ปรากฏว่าลอรี่เขาชื่อเล่น เขาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็บอกว่า ขอบคุณสื่อที่ตรวจสอบจนคณะหมออ๋องทอนเงิน 500,000 กว่าบาท หลังดูงานสิงคโปร์ชี้สภาโปร่งใสไม่ต้องไปดูงานไกล คนนี้เป็นตัวตึงนะคะของรทสช.เลย ประเด็นคือดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการเบิกงบไปเนี่ยนะคะทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าอุ้ยเขาใช้ไม่หมดหรอก อันนี้จริงๆเขาให้ข่าวอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเอาบิลมาแจงแล้วที่เหลือก็จะคืนเขาคืนจริงค่ะ แต่คำถามก็คือ ถ้าไม่มีใครเนี่ยนะคะไปดักคอ จะคืนไหม นะคะ ดูแล้วเนี่ยจะบอกว่า วันนี้นะคะอะไรที่คุณเคยทำ วันนี้ก็มีคนมาทำให้แล้ว มันเหมือนกันที่ฉันจะบอกว่าเขาเรียกว่ากรรมทันตานั่นเอง นะคะ ส่วนกรณีของนายกทักษิณนะที่บอกว่า จะได้รับพักโทษอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งประมาณกุมภาเนี่ยก็คงจะได้ กลับไปเลี้ยงหลานจริงๆแล้วก็คงจะได้เป็นที่ปรึกษาหรือจะมีคนเข้าไปปรึกษามากมายรวมทั้งคุณเศรษฐาด้วยคุณเศรษฐาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ก็ไม่แปลกค่ะเพราะที่ฉันเคยพูดเหมือนกัน ว่าการที่จะไปปรึกษาใครเนี่ยก็ต้องดูนะคะว่าเขาทำอะไรสำเร็จบ้าง ชีวิตของคุณเศรษฐาก่อนหน้าที่จะเข้ามาเล่นการเมืองนะมีเงินหลายหมื่นล้านบาท แล้วตอนที่เข้ามาเป็นนายกเนี่ยนะหลังจาก พูดง่ายๆว่า เคยถูกยึดทรัพย์ไปถึง 46,000 ล้านบาท ถูกยึดอำนาจ นะคะ ถูกยึดอำนาจ ถูกยุบพรรคตัวเองต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ทำมาหากินจนกระทั่งรวยขึ้นมาอีก นะคะแมว9ชีวิต10ชีวิตเนี่ยก็คือคุณทักษิณนี่แหละ จากที่เคยนะคะเดินแลกเช็คจนกระทั่งรองเท้าสึกอ่ะ กลับมากลายเป็นมหาเศรษฐีนะผู้ที่ครองตลาดในเรื่องของสื่อ นะคะที่เขาบอกว่าเป็นการคว้าเอา ผลประโยชน์เนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศอะไรประมาณนี้ และถ้าคุณเศรษฐาซึ่งเป็นนายกคนปัจจุบันจะไปปรึกษาอดีตนายกที่เขาประสบความสำเร็จ4ปีซ่อม4ปีสร้าง นะแม้ว่า4ปีที่สร้างมันจะทำได้แค่2ปีกว่าก็ถูกปฏิวัติเนี่ย มันผิดตรงไหน เขาประสบความสำเร็จ นะคะจะต้องให้ไปปรึกษาใครคะไปปรึกษาคนที่ทำกิจการของครอบครัวตัวเองก็เจ๊ง ทำของตัวเองก็เจ๊ง ทำสตาร์ทอัพก็เจ๊ง คือทุกคนที่มารวมอยู่กับ อยู่ ในพรรคเดียวกันเนี่ยก็คือ นะคะมีแต่คนที่ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเจ๊งกันตั้งหลายคนจะให้ไปปรึกษาอย่างนั้นเหรอฮะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้นะคะคุณทวีสอดส่องนะคะพล นะคะ ดิฉันกลัวว่าจะเรียกยศแกผิดอ่ะเอาเรียกแต่ชื่อก็แล้วกันนะคะ คุณทวีสอดส่องเนี่ยก็บอกว่านักโทษทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอได้หมด นะคะแล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของหลักนิติธรรมซึ่งจะต้องทำตามกฎหมาย และที่สำคัญเลยก็คือต้องเคารพสิทธิสัญญา นะกฎบัตรของสหประชาชาติในเรื่องของสิทธิ นะคะ แล้วก็การที่จะ ให้ทักษิณเนี่ยนะคะใช้สิทธิ์แบบ พูดง่ายๆว่าที่มีคนมาโหนนะคะว่าจะต้องตามรอยทักษิณเนี่ย ซึ่งดิฉันก็จัดไปแล้วนะคะว่า อยากจะขออภัยโทษหรือจะขอนิรโทษหรือจะขอลดโทษอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องโหนทักษิณค่ะ ถ้าคุณมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์นะคะคุณไปขอเลย ไม่ต้องมาโหนทักษิณหรอกมันไม่เกี่ยวกัน นะคะแล้วทักษิณเนี่ย ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปบอกว่าให้ไอ้คนนี้มันได้รับการปล่อยไม่เขาไม่มีสิทธิ์ละฮะตัวเขาเองเอาตัวไม่รอดนะเข้าใจตรงกันนะ ตามนั้นล่ะค่ะ นะ อ่ะ ทีนี้ นะอีกประเด็นหนึ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือ หลังจากที่มันมีการ ขับกันออกแล้วเนี่ยนะคะ ที่ มันน่าจะมีนะคะอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใคร คิดตรงนี้ได้หรือเปล่า นะคะอย่าลืมนะคะว่า ในระบบสภาเนี่ย ไม่ว่าใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งอะไรมันจะต้องได้รับการโหวต นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณไปโหวต คุณได้รับการโหวตขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลาที่คุณถูกพรรคขับออกเนี่ย จริงๆแล้วดิฉันบอกว่ามันน่าจะ นึกออกไหมคะว่าตอนนี้ประธานสภารองประธานสภาอันดับหนึ่งคือนะคะหมออ๋อง นะคะ หรือนายปฏิพัฒน์ สันติธาดาเนี่ย ทีนี้พอถูกพรรคขับออกเนี่ย คุณจะต้องลากเอาเก้าอี้ประธานสภาตามคุณไปด้วยเหรอ อันนี้ดิฉันอยากหาใครที่ ลองดูนะคะดิฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ คือมันต้องสิ้นสุดสิแล้วก็โหวตใหม่ถูกไหม ในความรู้สึกของดิฉันนะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ เพราะมันก็จะเกิดการเล่นทริคเล่นแท็กติกอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้สภาเนี่ยดูขาดความน่าเชื่อถือดูไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าขนาดในสภาซึ่งมันควรจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้ที่ทรงเกียรติแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่มันกลับกลายเป็นในสถานที่ที่นะเป็นเหมือนพวก18มงกุฎเข้าไปเล่นกันหรือยังไง นะคะ มันถูกขับออกจากพรรคเนี่ย คนที่ถูกขับออกถูกไล่ออกถูกให้ออกเนี่ย คือจะต้องมีคุณสมบัติที่ขัดต่อ นะ แนวทางหรือ นโยบายของพรรคถูกไหมคือคุณเข้ากับพรรคไม่ได้ คุณถึงได้ถูกขับออก เหตุผลที่บอกว่าขับออกเพราะว่าหมออ๋องเขายังอยากนั่งเป็นรองประธานสภาอยู่อ่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลยต้องขับเขาออกเพื่อให้เขาเนี่ยนะกอดเก้าอี้รองประธานสภานะคะเร่ไปอยู่พรรคไหนก็ได้ทุเรศไหมคะ อันนี้แหละค่ะที่ฉันบอกว่าฝากเพื่อนๆลองคิดดูซิว่า เฮ้ยมันใช่เหรอ แล้วมันจะดูดีตรงไหนอะถ้าอย่างนั้นน่ะ นะฮะ นั่นแหละค่ะที่ดิฉันอยากจะพูด อ่ะทีนี้เรามาทักทายกันค่ะนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่ได้เจอกัน นะ ก็เลย หายกันไป วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะคะ มาทักทายกันค่ะคุณรามณรงค์นะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยคุณสมฤดี คุณจิตราคุณบอลลี่คุณผู้จัดการนะคะ รวมทั้งคุณพระจันทร์ นะคะ คุณหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้นะคะที่บอกว่าก็ตามกันมาตั้งแต่เพจ NBTV แล้วเนาะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไปตามนะคะในช่องทาง TikTok ให้พี่ป้อมด้วยนะ <laughs> อ่ะวันนี้ใครอยู่บ้างคะทักทายกันนะคะแล้วก็วันสิ่งที่ฉันพูดวันนี้ดิฉันเชื่อว่ามันจะเป็นประเด็น นะคะขอบคุณค่ะคุณวารุณีตาว่าไม่ได้ ตาก็ไม่ได้เขียนอะไรนะคะเพราะว่า <laughs> ตาลายเพราะเสื้อคุณป้อมไม่จะใส่อะไรแล้วค่ะ <laughs> คือตาไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะนะคะใส่แว่นเพราะว่าตั้งแต่ที่เส้นเลือดฝอยในตามันแตกเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยกล้าแต่งหน้าอะไร <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าทำให้ตาลายนะคุณสวัสดีค่ะคุณมอเจริญยนต์คุณรองรองคุณสุทธิรัตน์นะคะคุณสมฤดีน้องสมฤดีน่ารักมากเราเคย เข้าใจผิดกันเนาะ คุณพรทิพย์สวัสดีค่ะนะคะ ขอเสียงเพื่อนๆหน่อยนะคะมาทักทายกันคุณสิริรัตน์สวัสดีค่ะ <laughs> นะอ่ะ ก็พอสมควรนะคะดึกพอสมควรแล้วนะคะหลายๆคนก็จะได้คุณนิรามัยเป็นอะไรคะ ทำไมใจสลายเรื่องอะไร <laughs> เริ่มต้นเป็นอไปไปมาก็จะเป็นสระเอนะคุณหมอ <laughs> มุกออสวัสดีค่ะ นะคะคุณหมวยด้วยอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ยังอยู่นะคะคุณสิริรัตน์นะคะก็ทุกคนเนี่ยก็คือ นะคะเป็น ต้องบอกว่าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันจริงๆนะคะ รอดูกันไปค่ะนะคะการเมืองเนี่ยดิฉันบอกเลยนะคะไม่มีหรอกค่ะที่เพื่อไทยเนี่ยจะสูญพันธุ์ยากมาก แล้วถ้าไปคิดดูให้ดีๆถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลเองเนี่ยนะคะยังคงด้อยค่าตัวเองลงไปทุกวันอย่างนี้คือดิฉันอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งในการด่าทอหรือในการ นู่นนี่นั่นกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขายังไม่เคยสาดกลับใครเลยนะ มีแต่พวกเราเนี่ยแหละค่ะที่คอย ตอบโต้แทน แล้วเราก็ถูกกล่าวหาว่าเราเนี่ยเป็นอึ่งไข่ แล้วก็มีไอ้พวกนักวิชาการไอ้พวกสื่อนะคะปากหมาโคตร มาบอกว่า นะคะสวัสดีค่ะ อึ่งไข่เนี่ยเป็นที่นิยมกินของคนอีสาน และที่สำคัญเนี่ยนะคะคือคนอีสานเนี่ยมันชอบกินอึ่งไข่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่นานก็สูญพันธุ์ดูปากแม่งดิ นะคะดิฉันบอกว่าจะเป็นอึ่งเป็นเขียดเลยก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันโมโหขึ้นมาเดี๋ยวมันก็กระโดดจกปากเอาเลยควาย นะคะ คือนับตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือเราเป็นไพร่เนาะในสมัยนู้น นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นควายแดง <laughs> พอเป็นควายแดงแล้วก็เป็นขี้ข้าทักษิณ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะหลังๆมาเนี่ยเราเป็นสารพัดค่ะไม่ว่าจะเป็นนางแบกไม่ว่าจะเป็นอึ่งไข่ไม่ว่าจะเป็นอะไรโอ้โหมึงก็สรรหามาให้กูจัง นะถามกูสักคำสิว่ากูอยากกูชอบไหม <laughs> คอยบอกกินจ้า นะคะดิฉันก็ไม่กินค่ะไม่ใช่ไม่รังเกียจเลยนะคะก็คือเราไม่เคยกิน คุณมาลัยสวัสดีค่ะ คุณพรที่บอกว่าคอยบอกกินจ้า <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะ วันนี้นะคะก็พอ สมควรแก่เวลานะคะทุกคนก็จะได้พักผ่อนนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ฉันเห็นนายกทำงานแล้วฉันชื่นใจ เพราะว่าที่ผ่านมา8 ปีเนี่ยเรามีแต่นั่งคิดว่าเขาจะคิดได้ไหมว่าอะไรเป็นอะไร แล้ววันนี้นายกก็มีพูดอยู่คำหนึ่งค่ะบอกว่า ไม่อยากให้ใช้ถ้อยคำที่ไม่ดี ใส่กันคือมันบั่นทอนนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วฉันอยากจะบอกว่านายกไม่ต้องพูดหรอกค่ะเพราะยังไงเขาไม่หยุด นะคะ เริ่มตั้งแต่ คือด่ากันมาตั้งแต่หลัง ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง นะคะ ตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ด่า โหวตนายกไม่ได้ก็ด่า พอเขาตั้งรัฐบาลเสร็จก็ด่า นะคะแถลงนโยบายก็ด่า โยนปากกาก็ด่า นะคะมาจนถึงกินข้าวกะเพราที่อเมริกาก็ด่า ล่าสุดที่แจกเงินก็ด่า โอ้ยตายแล้วมึงเกิดมาเพื่อด่าจริงๆนะคะ